อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา
บ้านกลางเมืองลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ทาวน์โฮม สาม ชั้น พื้นที่ ยี่สิบจุดห้า ตารางวา วิวสวน ทำเลทองใกล้รถไฟฟ้า ทำเลที่คุณต้องการ ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด เดินทางสะดวก ใกล้ถนนใหญ่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ทางด่วน และห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ตัวบ้านหันหน้าทิศใต้ รับลมตลอดปี พร้อมวิวสวนเขียวขจีที่หาได้ยากในย่านนี้ ให้ความเป็นส่วนตัวสูง หน้าบ้านไม่ชนใคร ภายในกว้างขวาง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร แบ่งเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องรับแขก ห้องครัว และห้องเก็บของ จอดรถได้ สอง คัน ครบทุกฟังก์ชันสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือปรับเป็นโฮมออฟฟิศได้ทันที บ้านสภาพดี ตกแต่งครบ พร้อมอยู่ทันที มาพร้อมแอร์ สี่ เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำ และแท้งน้ำ ในโครงการยังมีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น และระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ้านสวยทำเลทองพร้อมอยู่แบบนี้ หาไม่ได้ง่ายๆในราคานี้นะคะ คุ้มค่าเกินราคา ฟังก์ชันครบ ตอบโจทย์ทั้งอยู่อาศัย หรือทำโฮมออฟฟิศ แถมเรายังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรี อนุมัติไว รู้ผลเร็ว ให้คุณพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีค่ะ สนใจรีบติดต่อเลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด เก้า หก สี่ ห้า หรือ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สี่ เก้า สอง แปด สอง หรือทัก ไลน์ Official at Good Pro Estate เยี่ยมชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลัคพร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดโปรเอสเตท ดอท คอม Good Pro Estate บริการครบจบในที่เดียวค่ะ
อยากนัดชมสถานที่หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกดูข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า Good Po Estate ยินดีให้บริการค่ะ